รถกระบะแต่งซิ่งแคปเปิดได้รุ่นยอดฮิตตลอดกาลวันนี้เอามานำเสนอทั้ง 2 ตัวเลย มีดียังไงบ้างแตกต่างกันยังไง ไปดูเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเก่งกาจที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะ วันนี้มีรถกระบะแต่งซิ่ง เป็นแคปเปิดได้ 2 แบรนด์รุ่นยอดฮิตตลอดกาลนะครับกับ Isuzu กับ Toyota นะครับ เดี๋ยววันนี้มาเริ่มต้นกันที่คันนี้กันก่อนเลยนะครับ เป็น Isuzu All New D-Max นะครับ เครื่องยนต์ 1.9 เป็นตัว L นะครับ เป็นตัว Highlander ปี 2017 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ คันนี้ อย่างแรกเลยนะครับ ที่สะดุดตามากๆเลยจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ 3 ชั้นเลยนะ จะมี 1 2 3 นะครับ พร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดงสวยๆเลยนะครับ คันนี้ได้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกชุดแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ใบหน้าสีดำนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าอะไร คันนี้ได้เป็นไฟหน้าลูกแก้วนะครับ ระบบโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมกับนี่เลย ไฟ daytime มีมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ เป็นตัว L 150 แรงม้านะครับ สภาพเครื่องดีๆนะครับกรองอากาศยังมีอยู่ครบนะนี่หม้อน้ำใสๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำหล่อเย็น หรือว่าจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ก็ลูกใหม่ๆเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผ่นเพจจากโรงงานนะครับ ติดมาให้ครบเลยนะครับ ในส่วนของคันหน้ามาดูกันต่อเลยน็อตอยู่ครบนะครับรูกลมคมสวยนะครับยาง soft ยางกันกระแทกอยู่ครบเลยนะ นี่คานหน้านะครับจะมีร่องรอยผ่านการใช้งานมา ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เรายิ่งต้องมั่นใจเลยว่าถ้ามีรอยอย่างนี้ รถไม่มีการถูกชนเปลี่ยนคานหน้ามาอย่างแน่นอนนะครับน็อตเดิมๆสวยๆไม่มีรอยขันไขเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝากระโปรงกันต่อเลย ฝากระโปรงอาจจะมีแบบว่าร่องรอยการแบบว่าขันไขเอาไปทำสีนะครับ แต่บอกเลยว่าฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับ ดูกลมสวยๆนะครับ นี่ไม่มีการถูกชนไม่มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดเลยนะ นี่ยางยังอยู่ครบนะครับ นี่ ลูกศรชี้ว่าเราต้องเอาไม้ค้ำไว้ตรงไหนนะครับเบ็ดอาร์คเดินสวยๆนะครับ เรียงกลมอยู่ครบนะ ป้ายคำเตือนนะครับ อยู่ครบข้อมูลการรักษาอยู่ครบนะครับ มาพร้อมกับนี่เลย ฉนวนกันความร้อนหรือแผงกันความร้อนนั่นเองนะครับกันความร้อนยังไงกันความร้อนในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ขึ้นสู่ฝากระโปรงนะครับ จะไม่ทำให้สีหลุดลอกหรือว่าซีดหรือกรอบได้นะครับ นี่ คันนี้ครับสีดำก็จะเป็นแบบทรงแบบดุดันนะครับ หรือว่าจะเป็นในแบบว่าภาษาชาวบ้านที่เขาเรียกกันก็จะเป็นยีราฟแคระนะครับคันนี้ มาดูในส่วนของล้อคันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็ก TE ยิงเลเซอร์แดงนะครับ พร้อมกับน็อตสีฟ้าสวยๆเลย ได้เป็นแม็กขอบ 18 นะครับ รหัสยางที่ 265/60 R18 นะครับนี่สวยๆเลยยางคันนี้ครับเป็นปี 2020 ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับคุณลูกค้า มาดูในส่วนของกระจกมองข้างสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวพร้อมกับนี่เลยโลโก้ Highlander นะครับคิ้วกันศาสตร์ก็จัดมาให้เรียบร้อยนะจากศูนย์ นี่เลยคันนี้นะครับ ในส่วนของขอบยางตรงกระจกนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับอยู่สวยครบหมดเลยนะคันนี้ได้ชุดแต่งเป็นฟิล์มสีฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับคันนี้ได้เป็น แคปเปิดได้นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย สามารถไปได้ประมาณ 5-6 คนเลยนะครับพร้อมกับเบาะหนังสีดำเดินด้ายแดงนะครับระบบกระจกไฟฟ้าทั่วคันนะครับพวงมาลัย power airbag 2 ลูกนะจะมีตรงพวงมาลัยคนขับกับตรงฝั่งตรงนู้นนะครับวิทยุใช้งานได้ปกติแอร์เย็น4ระดับปรับได้นะครับเป็นระบบ manual นะนี่ช่องเก็บของมีมาให้ด้วยนะครับคุณลูกค้า ไว้ใส่บิลทางด่วนเศษเหรียญแวะเซเว่นได้เลยนะที่สำคัญคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับสวยๆเลยนะไมล์คันนี้อยู่ที่ 140,000 โลนะครับกระจกไฟฟ้านี่เดี๋ยวบอกไฮไลท์เลยว่าตรงเนี้ยแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเป็นมือจับนะครับเป็นสีแบบว่าไทเทเนียมเลยเดี๋ยวน้องเก่งลองสตาร์ทรถให้ดูเลยนะครับสำหรับคันนี้ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ฟังเสียงท่อเลยนะครับคุณลูกค้า แต่งท่อมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับด้านบนมีที่ใส่แว่นมาให้ด้วยไฟติดครบทุกดวงนะครับนี่ม่านบังแดดใช้งานได้ปกติเลยนะ สวยๆนะครับคันนี้นะครับนี่พวงมาลัย power เบาะหนังคือแบบว่ารับกับสรีระได้อย่างดีเหมือนกันนะ นี่ก็ถอยหลังได้เดินหน้าได้พวงมาลัยก็ปรับได้นะครับ ปรับได้2ระดับนะขึ้นลงขึ้นลง สวยๆเลยนะครับแอร์เย็นมากคันนี้ นี่เอนหลัง ปรับมาข้างหน้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเบาะโซฟานะนุ่มๆเลย เวลาเราไป ทำงานหรือว่าเวลาไปแบบเที่ยวกับครอบครัวก็สามารถไปได้ถึง 5-6 คนเลยนะครับสวยๆเลยมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกระดูกงูกันต่อเลยนะด้านข้างของประตูนะครับ นี่ให้ดูเลยว่าเดิมเรียงสวยอยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้ Highlander ปี 2017 นะครับ สวยๆเลยนี่น็อตนะครับเดิมๆหมดเลยนะ มั่นใจได้เลยว่าไม่มีการถูกชนมาอย่างแน่นอนคันนี้ เก่งรับประกันเลยนะครับไม่มีประวัติที่ความจมน้ำย้อมแมวหรือว่ากรอมาอย่างแน่นอนนะ มีบันไดทางขึ้นมาให้ด้วยนะครับชุดแต่งตัว Highlander ยีราฟแคระตัวนี้ในส่วนของท้ายกระบะนะครับอาจจะมีแบบว่าร่องรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวน้องเก่งจัดการให้นะล้อแม็กนี่ก็เป็นล้อแม็ก TE ยิงเลเซอร์แดงทั้ง4ล้อ4เส้นเลยนะครับยางขอบ18ปี2020นะนี่จัดทรงแต่งหล่อให้เรียบร้อยแล้วด้วยโหลดมาแบบโคตรเท่เลย เรามาดูในส่วนของไฟกันต่อเลยไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้าย LED นะ นี่เป็นเอกลักษณ์ของ D-Max เลยนะครับส่วนไฟฉุกเฉินกับไฟถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับสวยๆเลยพร้อมกับตรงนี้ นี่ ZP DDI นะครับเป็น Isuzu D-Max นะนี่ฝาเปิดท้ายก็จะเป็นที่เปิดฝาท้ายก็จะเป็นนี่นะโครเมียม แม็กไลเนอร์สวยๆเลยไม่มีรอยแตกนะครับสวยๆน็อตเดิมครบหมดเลยนะ สวยๆเลยนะ ที่สำคัญลงไปด้านล่างคันนี้เป็นยังไง คันนี้นะครับเรา แต่งจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วที่สำคัญเราให้ไปพร้อมกับท่อแต่งที่มากับรถเลยนะครับสวยๆนะบึ้มบึ้มรถไม่ต้องแต่งนะเก็บเงินไว้แต่งเมียเราจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับและคันนี้ราคาที่เท่าไหร่คันนี้นะครับราคามือหนึ่งนะ700,000มือหนึ่งนี่700,000เลยแต่วันนี้ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์เราให้ในราคาเพียง 449,000 บาท 449,000 บาทนะครับลดไปเลยนะครับเกือบ 400,000 เกือบ 300,000 ลดไปเลยนะครับใครสนใจนะติดต่อมาได้เลยนะครับกับคันนี้ Isuzu All New D-Max Highlander เครื่องยนต์ 1.9 ตัว L ปี 2017 นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะมากันต่อที่บ้าน Toyota บ้างนะครับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ 2.4 J Plus นะครับ 2.4 J Plus เป็นกระบะแคบเปิดได้เช่นเดียวกันมาดูกันเลยว่าได้อะไรกันบ้างนะครับกระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะตัดด้วยโครเมียมทางด้านฝากระโปรงแล้วก็ด้านล่างนะครับโลโก้โตโยต้าใหญ่เท่าฝ่ามือเลยช่องรับลมสีดำด้านนะครับพร้อมชุดแต่งรังผึ้งสีเทามีมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้บอกไว้เลยว่าไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับนี่เป็นหน้า J พัทเดิมๆนะใครชอบแบบไหนก็ตัดสินใจกันได้เลยเป็นแบรนด์ทั้งคู่นะครับแบบว่าแบรนด์หลักทั้งคู่เลย ไฟหน้าเป็นไฟหน้าอะไรคันนี้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับพร้อมกับโคมไฟ multi-reflector ไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวมีมาให้ครบไฟติดครบทุกดวงนะครับฝากระโปรงเดิมๆใบหน้าเดิมๆชุดด้านข้างก็เดิมๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลย คันนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.4J นะครับก็ยังเป็นในส่วนของ150 แรงม้าเหมือนกันนะครับสภาพห้องเครื่องนี่คือแบบเดิมๆสวยๆเลยนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่ๆน้ำหล่อเย็นคือแบบใสๆนะครับคันนี้ได้มาพร้อมกับเบรก ABS เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนี่ กรองอากาศสวยๆกิ๊บล็อกติดอยู่ครบนะครับเนี่ย มาดูกันที่แผ่นเพจ แผ่นเพจยังมีให้อยู่เลยนะครับจากโรงงานนะ คานหน้าเดิมๆ แผ่นเพจมีมาให้คานหน้าเดิมๆรูกลมคมสวยน็อตไม่มีการขยับ คลิปล็อกอะไรอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่คานหน้าเดิมๆนะอาจจะมีร่องรอยนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามีผลต่อการใช้งานไหมไม่มี เพราะว่ายิ่งมั่นใจได้เลยว่าคานหน้ามีรอยรถใช้งานจริงไม่มีการเปลี่ยนคานหน้ามาอย่างแน่นอนนะครับฝากระโปรงเดิมๆนี่กระดุมอยู่ครบทุกเม็ดเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบซิลิโคนเดินตรงแนวเลยนะนี่ซิลิโคนตรงแนวรูกลมคมสวยน็อตไม่มีการขยับขันไขเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยสำหรับคันนี้นะ Toyota Hilux Revo 2.4 J Plus ปี 2017 นะครับ เป็นกระบะแคปเปิดได้นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะ ได้มาพร้อมกับล้อแม็ก TE น็อตสีฟ้านะครับ ขอบ 18 นะครับ ยางสภาพดีๆ ปี 2020 อีกเช่นเดียวกัน ให้ทั้ง 4 ล้อเลยนะ กระจกมองข้างสำหรับตัว J Plus นะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับ พร้อมกับนี่เลยโลโก้ Hilux นะครับ ที่วันศาสตร์ก็จัดมาให้เช่นเดียวกันนะ ไม่ใช่ว่ามีให้แค่อีซูซุนะครับ กระจกนะครับติดฟิล์มใหม่สีดำมืดสวยๆเลยนะครับ คันนี้ก็จะออกแบบว่าแนวสปอร์ตหรูๆหน่อยนะ อย่างเมื่อกี้นี้ก็จะแบบว่าดุดันเท่ คันนี้ก็จะออกทรงแบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับ มือจับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ สภาพสีดูดีหมดเลย ไม่มีแบบว่าร่องรอยลักยิ้มหรือว่าโดนชนมาแต่อย่างใดเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยกระบะแคปเปิดได้ คันนี้แตกต่างจากคันเมื่อกี้นิดนึงนะครับ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำไม่เก็บความร้อนนะ นี่สวยๆเลย พวงมาลัย power airbag 3 ลูกนะครับ วิทยุใช้งานได้ปกติเลยนะครับสวยๆนะ พร้อมกับแอร์4ระดับนะครับ เป็นระบบ manual ปุ่มแก๊กนะครับ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ มาพร้อมกับโหมด Eco Mode Power Mode ด้วยนะครับ มีช่องเก็บของมาให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วน้ำหรือว่าจะเป็นช่องเก็บของเก็บโทรศัพท์สายชาร์จอะไรได้หมดเลยนะครับ เบาะผ้าสีดำนะครับ นี่มาดูในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ เป็นเบาะโซฟาสวยๆเลยนะ เดี๋ยวนั่งให้ดู เก่งก็สูงประมาณ 170 แหละ 171 172 ก็ ถือว่า ก็ไม่ได้เตี้ยมันก็จะว่ายังนั่งได้แบบสบายๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรือว่าอะไรเลยนะ สวยๆคันนี้ห้องโดยสารกว้างมากๆนะครับ สภาพดีนะครับ อย่างกับป้ายแดงเลย คันนี้นะครับปี 2017 อีกเช่นเดียวกันนะครับ ปีเดียวกับคันเมื่อกี้ที่เอาไปแนะนำเลยนะ มาดูในส่วนของกระดูกงูเม็ดอาร์คคันนี้กันบ้างว่าเดิมไหม เดิมๆนะครับ เรียงสวยอยู่ครบ มั่นใจได้เลยว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวหรือว่ากรอไม้ตัดต่อแน่นอน หากพบเจอยินดีซื้อคืนทุกกรณีนะครับ 100% เลยน็อตตรงประตูไม่มีการขยับนะครับสวยๆนะ นี่ลำโพงดอกเบลเลอร์เลยที่ใส่ขวดน้ำใส่เอกสารมีมาให้ครบนะครับ กระจกโตโยต้าแท้ติดฟิล์มให้ทุกบานนะครับ สวยๆเลย มาดูในส่วนของกระบะท้ายกันบ้าง กระบะนะครับไม่มีรอยโดนชนหรือว่าลักยิ้มมีมาแต่อย่างใดไม่มีเลยล้อแม็กได้ล้อแม็ก TE สีทองนะครับ พร้อมกับน็อตสีฟ้านะครับยางสภาพดีๆปี 2020 ทั้ง 4 วงเช่นเดียวกันจัดทรงตั้งหล่อให้เรียบร้อยอีกเช่นเดียวกันนะ นี่ มาดูเรื่องของไฟท้าย ไฟท้ายคันนี้นะครับได้เป็นไฟท้ายฮาโลเจนนะครับนี่สวยๆเลย เป็นเอกลักษณ์ของ Toyota อีกเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวไฟถอยมีมาให้ครบนะ โลโก้ Toyota นะครับ Hilux Revo ที่เปิดก็จะเป็นสีโครเมียมอีกเช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เช่นเดียวกันนะ ของ Revo ก็จะมีตรงฝาท้ายนะครับ ของ D-Max จะมีตรงสปอยเลอร์หลังด้านบนตรงนู้น ดูในส่วนของแม็กไลเนอร์สวยๆนะครับ ไม่มีแบบว่ารอยแตกหรือยังไงเลยนะ นี่ เดี๋ยวให้พี่กล้อง ส่องไปด้านล่าง คันนี้ก็ได้เป็นล้อ ขออภัยครับ คันนี้ได้มาพร้อมกับล้ออะไหล่นะครับ ยางอะไหล่นั่นเอง พร้อมกับโช้คแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ท่อก็แต่งมาให้เรียบร้อยอีกเช่นเดียวกันนะครับ สวยๆ คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ใครสนใจคันไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ราคาเท่าไหร่ ราคาป้ายแดงคันนี้นะครับอยู่ที่ 672,000 บาท แต่วันนี้นะครับเราจัดให้ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์อยู่ที่ราคา 439,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ส่วนตัวน้องเก่งยิงตรงมาเลยนะครับ ที่ 082 708 1116 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจากหากชอบคันไหนก็ติดต่อมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Isuzu All New D-Max เครื่องยนต์ 1.9 ตัว L นะครับ ปี 2017 นะครับ ตัว Highlander ชอบคันนี้ดุดัน หรือว่าจะชอบคันนี้ที่แบบว่าเป็นทรงสปอร์ตกับ Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ 2.4 J Plus ปี 2017 เช่นเดียวกันนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า คันนี้มาอยู่ที่ 140,000 โล คันนี้มาอยู่ที่ 50,000 โล แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถูกใจนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้ วันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้ววันหน้ามาพบกันว่าน้องเก่งจะมากับรถคันไหน และรีวิวรถคันไหนอยากได้รถประมาณไหนเลยผ่อนเท่าไหร่รุ่นอะไร ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ @td111 นะครับเรา Official @td111 นะครับสำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย